วันนี้บอกจากหัวใจสองคนนี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่ตุ๊กกี้นอนไม่หลับ เอ้ยไปคืนโอ้ กูก็เป็นเอื้อยก็อยู่กลางมันสิเป็นหยังสูก็สิแหย่กันให้หยัง เวทีแบบ
ครับเอ้ย อันนี้ยังครับเอ้ย
มีคนฝากมาบอกว่า ให้เล่นเกมนี้
โอ้
วัดใจว่าสองคนนี้ รู้ใจกันจริงๆหรือเปล่า
แท็กซี่ป่ะแท็กซี่ป่ะ
โอน้อยออกถ้าเหมือนกัน
ออกนะออก
ถ้าเหมือนกัน กอดกัน
อ๋อ
ถ้าไม่เหมือนกันพวกนั้นก็คือบริกอดเลย
ครับ
พร้อม ถ้าเหมือนกันกอดกัน
ครับเอ้ย
โอ
โอ้
้
เป็นเลยเหรอ
ขอให้ได้
เล่นคุณใช้เหรอเล่นคุณใช้เหรอ
ทาทาข้าวหนึ่งทาข้าวหนึ่งทาข้าวหนึ่ง
ขอให้ได้กอดขอให้ได้กอดบักนกด้วยนะ
มานั่งบอกกันซะเอ้ย
ขอเดี๋ยวฟ้ามันหลายบทขอให้หนูได้กอดบักนกสาธุ
อืมอ๋อ
โอ้น้อยออก เดี๋ยวแป๊บนึง มึงไปนัดกันก่อนแปะ เอ่ยว่ามันเอ่ยสิลืมบักฮานี่ลืม หมดเวลาค่ะพร้อม
ช่างมึงยังฉีดอ่ะ
<laughs> คุณอย่ามาเรียกกันว่ามึงนะคะ
เอ้ย เขาช่างตัวอย่างนี้เลย
เออตัวเองเขานะอย่ามามึง โอ้น้อยบือนะเมื่อกี้บือบือ เมื่อกี้บือเหมือนเรายังไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ โอ้น้อยออกโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก สู้กอดกัน
เอ้าเหมือนกันเลยพี่
กอด กอดเหมือนกัน
โอ้ เอ้ย
ตาเอื้อย เทื่อนี้มันต้องเป็นของเอื้อย เทื่อนี้ต้องเป็นของเอื้อยเอ้ยจอมมาดีแห้งเบิดมือมือบ้านนี่
อยากรู้กันเหรอเที่ยวนี้เพิ่นนัดกันมันจะคือบ่
โอ้น้อย โอ้น้อยออก โอ้น้อยออกอหย่างวะ กอดกัน
โอ้ยเกมเอียงวะ
อหย่างวะ
มามาเอาอีกเลย
เปลี่ยนหม่อง
เป็นหมองโอเค
นั่งหางพญานาคนั่งทับหางพญานาค โอ้น้อยออก <laughs> ไปยืนอยู่พุ่นไป อยู่พุ่นเด้อ คนเฮามันเป็นครูกัน จังไดมันเป็นครูกันเอ้ยแห่นัดมึงยังผิดนัด